การสั่งสมบุญกุศลอยู่เป็นนิดจะทำให้เส้นทางชีวิตของเรานะ่ยมีแต่ความบริสุทธิ์แล้วก็มีชัยชนะไปตลอดการเดินทางในสังสารวัฏบุญกุศลที่เราทำในแต่ละครั้งนั้นนะถึงแม้จะไม่ส่งผลให้ในทันทีแต่อย่างน้อยผลที่เราจะได้รับก็คือ ความสบายอกสบายใจละทำแล้วทำให้ใจของเราผ่องใสโปร่งโล่งเบาสบายใจจะขยายก,กว้างขวางออกไปไร้ขอบเขตถึงจะไม่มีใครรู้ก็ตามแต่เราก็สามารถสัมผัสได้ดยตัวของเราเองยิ่งถ้าหากเราได้ประพฤติ ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาสามารถฝึกใจให้หยุดให้นิ่งสนิทดีแล้วก็สามารถทำให้เราเข้าถึงเอกันตะบรามาสุขคือได้เข้าถึงพระนิพพานอันเป็นเป้าหมายหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์ได้นะจ๊ะพระสาัมมาสัมพุทธเจ้า สรัสไว้ในคุตติกายธรรมบทว่าหากใครก็ตามจะทำบุญก็ควรทำบุญให้บ,บ่อยๆและควรทำใจให้ปิติภาคภูมิใจในบุญที่ได้ทำไปนั่นบ,บ่อยๆและการสั่งสมบุญนำสุขมาให้การทำบุญเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากแต่หากตั้งใจจะทำจริงๆ และมีความเข้าใจถึงอนิสงส์งที่จะได้รับว่ามีคุณค่ามากมายเพียงไรเหมือนการรับประทานอาหารหรือออกกำลังกายทุกวันเพราะเรารู้ว่าจะทำให้มีพละกกำลังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดังนั้นเมื่อมนุษย์ทุกคนตรหนักว่า บุญคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความสุขและความสาเร็จทุกอย่างก็จะสั่งสมบุญกันโดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไขแต่เพราะมองไม่ออกว่าบุญมีความสำคัญอย่างไรจรึงประมาทและก็ดูเบาไม่สั่งสมบุญให้เป็นประจำทุกวันถ้าจะทำก็นานทีปีครั้ง แต่สำหรับผู้เห็นคุณค่าของบุญท่านจะทำบ่อยๆทำติดทีทำทุกที่ทุกเวลานาทีที่มีโอกาสเมื่อทำบุญแล้วก็จะหวนนึกถึงวยความปีติและภาคภูมิใจและการนึกถึงการทำบุญบ่อยๆนั้นจะทำให้บุญเนี่ยทับทวีเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นอย่างเป็นอัศจรรย์ ในเรื่องนี้พระองจึงสอนให้เรานึกถึงแต่บุญอย่างเดียวแล้วก็ทรงย้ำว่าให้นึกถึงบ่อยๆส่วนบาปไจะเป็นนึกนจะไปคิดเพราะการนึกถึงบาปที่เคยพลังพลาดไปทำนั้นจะทำให้ใจเศร้าหมองไม่ผ่องใสและอาจทรงผลให้ไปเสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อนในอบายภูมิได้ ดังนั้นอ่ะอดีตที่ผิดพลาดลืมไปให้หมดแล้วมุ่งหน้าสั่งสมแต่บุญกุศลอย่างเดียวแล้วจึงจะทำให้เรามีแต่ความสุขไปทุกภพทุกชาตินะจ๊ะในสมัยพุทธกาลได้มีหญิงฐานะยากจนนางหนึ่งต้องอาศัยการเฝ้านาเขาเลี้ยงชีพเพราะดิาติทำทานมันน้อย แต่ด้วยความที่เป็นหญิงผู้มีใจิตใจงดงามและเคยได้ฐานเอาไว้ว่าให้ได้มีโอกาสทำบุญกับทักกินในยะบุคคลทำให้ภาพของนางไปปรากฏในยานทัศนะของพระมหากัสสปเถระเระช้าวันนั้นพระเถระหลังจะออกจากนิโรธสมาบัติ ก็ได้ออกวินาบาตไปปลดนางที่ทุ่งนาที่นางได้ดูแลอยู่มันนางเห็นพระเถระมาปลด,ดถึงท้องนาก็ปิติใจเป็นอย่างมากเมื่อพระเถระเดินเข้ามาใกล้นางยังกราบเรียนพระเถระว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญขอได้ปลดอนุเคราะห์คนยากจนก่อนเอิอ จากนั้นก็รีบนำข้าวตอกซึ่งเป็นอาหารสำหรับชาวันนั้นของนางน้อมถวายพระเถระด้วยความเคารพหลังจากใส่บาทแล้วนางก็นั่งลงก้มกราบโดยเป็นจางขาระด้ใยบูชาเนื้อนาบุญของโลกด้วยจิตเรื่อมใสแล้วติษฐานจิตต่อหน้าพระเถระว่าและคุณเจ้าผู้เจริญ อดีตฉันได้เป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมทิพละคุณเจ้าได้บรรลุแล้วดิเธอดพระเทลก็ได้ยังจิตของนางให้เพลิดเพลินมันเทิงอยู่ในบุญ้วยสมโมทธนิยกถาสั้นๆแต่ก็จับใจว่าเอวังหูตุจะมีความหมายว่าขอความปรารถนาที่เธอตั้งใจไว้ดีแล้ว จงพลันสําเร็จเป็นอัศจรรย์เถิดจากนั้นก็เดินจากพยา,าการสงบสํารวมเมื่อนางได้ใส่บาทแล้วเด้ตามระลึกถึงบุญในความปิติเบิกบานจนมีความรู้สึกว่าตัวเบาเหมือนจะเหาะจะลอยได้แต่คล้อยหลังพระเถระไปไม่นานเท่าไหร่ อิบากกรรมเก่าของนางก็ตามมาทันทำให้อสารพิษตนหนึ่งออกจากรูและกัดนางจนล้มลงตายบนคันนาอันเป็นทางเข้ากระท่อมของนางนั่นเองซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้พระมหากัสสปยเสระท่านทราบอยู่ก่อนแล้วจึงแม่ตาได้มาโปรดนางีมีใจอยู่ในบุญ ก่อนที่จะเดินทางไกลออกจากร่างกายไปสู่ปรโลกถ้ากรบพิจารณาด้วยความรู้ของบุคคลที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างท่องแท้ก็จะทำให้เข้าใจคล้ายเคลื่อนเหมาเอาว่าทำบุญแล้วไม่เห็นบุญช่วยเลยหรือไม่ก็สรุปแบบผิดๆว่า แล้วนางไนี่ทำบุญกับพระเถระจึงได้ตายเร็วอย่างนี้เหมือนชาวโลกในปัจจุบันอีกมักจะว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปจะเป็นภาษิติอยู่ในวงขีเมาทั้งหลายเรื่องํำนองนี่เป็นความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้องนะจ๊ะและเป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมาก พราคนสม,มายยังติดอยู่กับสิ่งที่เห็นในปัจจุบันยังไม่เข้าใจเรื่องผลแห่งการกระทำในอดีตชาติทั้งๆท,ท,ที่ชีวิตของทุกคนมีอดีตกันทั้งนั้นซึ่งก็มีทั้งดีและที่ไม่ดีพระเถระได้เห็นในญาณทัศนะของท่านแต่แรกแล้วว่าอยอ่ารไรเสียวันนั้น ท่านจะไปหรือไม่นางก็ต้องถูกงูกัดตายอยู่ดีแต่ด้วยความมีเมตตาท่านจึงเดินทางมาโปรดเพืจะทำให้ชีวิตหลังความตายของนางมีสุคติเป็นที่ไปและจะได้มีมหาสมบัติใหญ่บังเกิดขึ้นฉะนั้นเมื่อนางถูกงูกัดตายแล้วก็เป็นประหนึ่งว่าหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทองที่กว้างถึง30ส,สยโยนบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเมื่อได้เห็นวิมานและทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์ของตัวก็เกิดความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมากนางได้พิจารณาว่าทิพย์สมบัติเหล่านี้ตัวเองได้มาอย่างไรก็เห็นว่าเราได้ถวายบิจฑบาต ซึ่งเป็นเพียงทายธรรมอันน้อยนิดแดบพระมหากัสป,ปะจึงทำให้นางอาศัศจร์ในบุญยิ่งกว่าสมบัติที่นางได้รับเสียอีกเลยมีความคิดว่าอยากละนั้นเลยเพราะควรที่จะทำสมบัติที่เรามีอยู่นี้ให้ามากยิ่งขึ้นและให้มันคงขึ้นกว่าเดิมเพราะบุญที่เราทำไปนั้นนิดเดียวเอง ไม่นานก็อาจจะหมดและจะทำให้หมดสิทธิจะใช้สมบัติเหล่านี้อีกดังนั้นนางจึงลงจากเทวโลกไปอุปถามพระเถระเทพธิดาอุปถามภะอยู่ประมาณสามวันพระเถระก็เห็นนางเข้าจึงเตือนว่าเทพธิดาท่านมาอุปถากะแล้วอย่างนี้ไม่เหมาะหรอกเชิญท่านกลับไปเถิดแต่เทพธิดาก็อ้อนวอนว่า ะคุณเจ้าผู้เจริญท่านจำหญิงเฝ้านาที่ถวายข้าวตอกเดทท่านได้หรือไม่ที่ฉันคือหญิงเฝ้านาคนนั้นการที่ดิฉันมาทำอย่างนี้ก็พรอบปรารถนาที่จะให้ได้บุญเพิ่มและทำสมบัติอมนทิปที่ดิฉันได้แล้วนั้นมั่นคงไม่มีวันเสื่อม พอได้ฟังหนึ่งนั้นพระเทเระกรชี้แจงถึงความไม่เหมาะสมว่าเทพธิดาเธอเป็นผู้หญิงไม่สมควรจะอยู่ในเขตอาสมของเราเธอจงกลับไปเสด็จเถิดไปถจุพระเถระาไม่อนุญาตนางก็จำยอมต้องจากไปพร้อมกับเสียงร่ำให้ทำให้พระสัมมาสมัมพุทธเจ้า ซึ่งกำลังประทับอยู่ในพระคันตกุฎีทรงได้ยินด้วยเพราะโสตาธาตุอันเป็นทิพย์ด้ยพระกรุณาที่คุณอันไม่มีประมาณพระองค์จึงเสด็จมาปรากฏอยู่ต่อนหน้าเทพธิดาในอากาศแล้วตรัสสอนเทพธิดาว่าดูก่อนเทพธิดาการปรารถนาที่จะทำบุญเป็นวิสัยของมันฑิต ผู้ต้องการบุญแต่การสำรวมระวงังในศีลเป็นอาถิของกัสปะบุตรของเราจะได้กระส่งแสดงธรรมเพื่อประคองใจของนางให้อยู่ในบุญมากยิ่งขึ้นอจบพระธรรมเทศนาเทศิดากระเดบ,บรุทธธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นผู้ที่มีโลกุตละสมบัติที่มั่นคง ไม่มีวันเสื่อมสลายอย่างแท้จริงจากเรื่องนี้ทำให้เราเข้าใจถึงอันดีสงของการทำบุญกับเนื้อนาบุญวิธีการทำบุญและบุญบรรดาลได้เป็นอย่างดีรเริ่มตั้งแต่เนื้อนาบุญคือพระมหากัสสปเถระ,ท,ระที่เพ่งออกจากนิโรธสมาบัติวิธีการทำบุญคือ นางได้ทําบุญด้ยความเคารพเลื่อมใสมีความปีติเบิกบานอยู่ในบุญและการที่ปรารถนาจะทำบุญอีกบุญนั้นก็เลยบันดาลให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า,รจาประด็ดมาโปรดทำให้นางได้สมบัติอันมั่นคงอันไม่มีวันเสื่อมสลายต่อไปอีกคือการได้บรรุธรรมเป็นประโสดาบัน ดังนั้นการสร้างบุญบาร,รมีจึงเป็นสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องขนขวายทำการให้เต็มที่นะจ๊ะและการสรั่งสมบุญคือการสร้างผังความสุขข้ามชาติดังเช่นเทพธิดาท่านนี้ที่ยกสถานะของชีวิตในสังสารวัตรได้ด้วยบุญฉะนั้นเราจะต้องมันสั่งสมบุญบาร,รมี ทำกันบ่อยๆจะได้ขาดแม้แต่เพียงวันเดียวไปชีวิตในสังสารวัฏจะได้สดใสและมีความสุขไปทุกภพทุกชาติกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยอวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิจากไม่พร่องมังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงให้ครอบครัวอยู่เย็นมนสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลกมีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงวัรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพรานจงทุกท่านเธิน